ตอนนี้นะคะ มิวก็ได้มาที่เชียงใหม่แล้วนะคะ ก็ที่แรกที่เรามานั่นก็คือ มาได้ทัน ดอกซากุระนะคะ นี่ขนาดว่าเป็นหน้าแล้งนะคะ ตอนนี้กำลังฮอตฮิตมากนะคะ มีท่านไปด้วย
ว้าว
อิ่มอกอิ่มใจมากค่ะ ก็เป็นพระเจดีย์ทองค่ะ
อีกรอบไหมมิว
อันนี้ก็ยังเป็นเจดีย์เก่านะคะ ที่เป็นที่สักการะของชาวบ้านที่นี่นะคะสำหรับคนเกิดปีมังกรนั่นเองนะคะ พระพุทธสิหิงค์นะคะ เรียกว่าใหญ่ที่สุดในเมืองเลยนะคะ จะสูงมากค่ะ นี่คือมุมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ที่ดอยอินทนนท์ค่ะ เริ่มต้นค่ะ เราก็จะมากันตั้งแต่ ดูพระอาทิตย์ขึ้นเลยค่ะ แล้วก็จะมาเที่ยวตามจุดต่างๆนะคะ ไฮไลท์ของเราก็คือชมดอกซากุระนั่นเอง เดี๋ยวมาตามดูกันนะคะว่าจะยังเหลือซากุระให้เราดูกันไหมเอ่ย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มิวด้วยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่เราก็ขึ้นมาข้างบนยอดดอยอินทนนท์นะคะ ที่นี่ก็จะแบบหนาวตลอดปีก็จะแบบเป็นมอสเป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยู่ที่จุดสูงสุดแดนสยามนะคะ ตอนนี้สุดยอดมาก พอเดินต่อเข้ามานะคะ เราก็จะเจอสถูปนะคะ ซึ่งคนเขาก็จะเอาดอกไม้มาค่ะ มาไหว้กัน แล้วก็สามารถเดินเข้ามาในป่านะคะ ก็จะมีสะพานไม้นะคะ ในที่สุดนะคะ เราก็มาได้ทัน ดอกซากุระนะคะ นี่ก็คือร้านโปโปปิงปิงนั่นเองนะคะ ก็จะมีปลูกอยู่หน้าร้าน จะเป็นไฮไลท์นะคะ นี่ก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะคะ ที่แบบร้านขายอาหารด้วยจะจัดแบบสไตล์ญี่ปุ่น ช่วงนี้คนน้อยแล้ว เพราะว่าดอกหมดนะคะ ก่อนหน้านี้คนจะเยอะมาก ในที่สุดนะคะ เราก็ได้มาถึงอุโมงค์ซากุระนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าต้นไม้เขาก็จะซากุระจะสูงนิดนึงนะคะ แต่ก็ก็สวยค่ะ แล้วก็เป็นต้นใหญ่ ก็จะออกกันทุกปีนะคะ ช่วงประมาณเดือนเนี่ยค่ะ ปลายเดือนมกราต้นเดือนกุมภานะคะ ก็อาจจะต้องเช็คแต่ละปีดีๆว่า ปีนี้มันออกช่อช่วงไหน แล้วก็ต้องรีบมาค่ะ เพราะมันจะอยู่แบบไม่นานอาทิตย์ กว่าสองอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะร่วง ที่ถัดมาของที่ดอยอินทนนท์นะคะ มิวก็พาเพื่อนๆมาที่ น้ำตกวชิรธารค่ะ ซึ่งเป็นน้ำตกที่ใหญ่มากนะคะ ก็มันเป็น เป็นทางผ่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำตกกัน ก็จะใหญ่ขนาดไหน นี่ขนาดว่าเป็นหน้าแล้งนะคะ แต่ก็น้ำเยอะ แต่ว่าไม่มีใครเล่นนะคะ เพราะว่าค่อนข้าง อันตรายนิดนึง สวยประทับใจนะคะ แล้วก็แบบว่าอากาศหนาวมากด้วยนะคะ ม่อนกูเวนค่ะ ซึ่งแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าตอนนี้กำลังฮอตฮิตมากนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ แต่ว่าได้ข่าวว่าจะต้องมีวิธีการในการไหว้ก่อนด้วยนะคะ นี่ก็มาถึงแล้วม่อนกูเวน ก็มาถึงก็ต้องล้าง เหรียญนำโชคนะคะ เหรียญนำโชค ก็ที่นี่นะคะทันสมัยมากนะคะ ก็จะมีชุดไหว้พระนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถสแกนจ่ายเงินได้เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาที่นี่แบบ feel แบบว่าญี่ปุ่นมากเลยอะ ดูแบบร้านขายของที่ระลึกอะไรยังไงนี่ อันนี้ก็เราก็จะมาไหว้พระกันนะคะ เราก็สแกนจ่ายเรียบร้อยแล้ว อ๋อเชิญค่ะ นี่นะคะ ในนี้ก็จะแบบว่ามีอุทิศหีบศพนะคะ ก็คือทั้งทั้งชุดเนี่ยร้อยห้าสิบแบบได้ทำหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ใบฝากดวงชะตา เดี๋ยวต้องมาปัดตัวนะคะ แล้วก็อธิษฐานขอเบิกทรัพย์สมบัติอ่า มิ้วมองแล้วเหมือนมีเป็นสไตล์จีนๆด้วยนะ ก็ โชคร้ายออกไป โชคดีเข้ามาค่ะ อ๋อ อันนี้เหมือนที่วัด วัด หัวลำโพง นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแปะ เหมือนเราได้ทำบุญลงศพด้วยค่ะ ท่านปู่ก็จะมีสองร่างนะคะ คือร่างยักษ์แล้วก็ร่างเทวดานะคะ อันนี้มิวนับถือมากค่ะ เวลามิวไปไหนนะคะ ก็จะมีท่านไปด้วย ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ จุดรับโชคนะคะ พอเสร็จเราก็จะเห็นตัวเลขของเรา อ๋อ
จุ่ม
โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นตัวเลขกันนะคะ ว่างวดนี้ออกอะไร ครบจบนะคะ อิ่มอกอิ่มใจมากค่ะ ต่อจากม่อนกุเวนะคะ ก็แนะนำมาที่ม่อนพญานาคราชนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น พญานาคราชนะคะ ปู่พญานาคาธิบดีศรีสุทโธนาคราชค่ะ
องค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้ว ก็ขอขับเหรียญได้ทุกวัน บูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทาง Wat Phra That Doiคำพระเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จเป็น
ตอนนี้นะคะ มิวก็มาที่อีกหนึ่งอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ นั่นก็คือแม่ริมนั่นเองนะคะ ซึ่งอำเภอนี้นะคะเป็นอำเภอที่แบบว่าอยู่ไม่ได้ไกลจากอำเภอเมือง แล้วก็ที่เที่ยวเยอะ ถ้าเกิดว่าพาทัวร์มาส่วนใหญ่ก็จะต้องมาที่นี่ เพราะว่ามีทั้งปางช้าง ทั้งสวนผีเสื้อสวนเสือนะคะ เยอะแยะไปหมด แต่ว่าเราคนไทยนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ไปแนวนั้นนะคะ ก็ก็เลยพาเพื่อนๆมาที่วัดนี้ก่อนนะคะ วัดแรกของทางขึ้นของแม่ริมนะคะนั่นก็คือ Wat Pa Daraรัศมีนะคะ ซึ่งเป็นวัดของพระเจ้านางดารารัศมีค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการรวบรวมเรียกว่าไทยกับล้านนาเข้าด้วยกันในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ เพราะว่าเจ้าดารารัศมีก็เป็นเหมือนกับเป็นลูกของกษัตริย์ล้านนาในสมัยนั้นนะคะ แล้วก็มาเป็นเป็นพระชายานะคะของรัชกาลที่ห้า เรียกว่าเป็นการรวมตัวกันประมาณนี้นะคะ ก็มาดูวัดกันดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามฝากติดตามนะคะว่ามิวจะพาเพื่อนไปเที่ยวไหนในแม่ริมบ้างค่ะ ที่นี่ก็เป็นศิลปะที่แบบว่ามีความงดงามมากนะคะ สไตล์ล้านนา ก็อย่างหน้าบันนี่ก็จะมีความแตกต่างนะคะจากที่ภาคกลางของเรานะคะ ก็เป็นพระเจดีย์ทองค่ะ และนี่ก็คือพระมณฑป ไปตามมิวดูกันนะคะว่าจะไปไหนต่อค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Jungle Coaster นะคะ ที่ที่อยู่ที่แม่ริมเนี่ยนะคะ ก็จะแบบมีหลายอย่างให้เล่น zipline อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นครั้งแรกของมิวเหมือนกันนะคะ ที่จะได้มาเล่นอะไรที่นี่แบบนี้นะคะ และมิวก็จะมาเล่น Jungle Coaster กันนะคะ เป็นแบบว่ารถรางที่นั่ง แต่ก็ดูปลอดภัยดีค่ะ เราก็ต้องซื้อตั๋วนะคะ แล้วก็เราก็จะได้เหรียญแบบนี้มา กลับมาเรียบร้อยนะคะ ก็สนุกดีค่ะ ก็ดูตื่นเต้นแล้วก็ แต่ว่าเราควบคุมความเร็วของเราได้ไง ก็โอเค
อีกรอบไม่มิว
<laughs> อีกรอบไหม
อีกรอบซ่อมไงซ่อมครั้งนี้แบบ
อ๋อซ่อมซ่อม
เต็มมิ้นเลย
และที่ถัดมานะคะ ที่เรามาในอำเภอแม่ริมนั่นก็คือ ม่อนแจ่มนั่นเองค่ะ ซึ่ง เอ่อมากี่ครั้งก็สวยประทับใจนะคะ ก็ที่นี่นะคะก็จะทางลำบากขึ้นนิดหน่อยนะคะพอขึ้นมาอยู่บนเขา แล้วก็จะมีกิจกรรมก็คือฟอร์มูล่ามงนะคะ ซึ่งก็จะดูแบบ ตื่นเต้นนิดนึง สภาพรถอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วส่วนใหญ่เขาก็เข้ามาข้างในก็เข้ามาดูวิว วันนี้ก็ท้องฟ้าโปร่งนะคะ แจ่มใสแต่ว่าดูแล้วก็ยังมีหมอกจางๆและควัน พอสมควร แล้วก็ที่นี่ก็มีต้นพญาเสือโคร่งด้วยอ่า ยังพอเหลืออยู่บ้างนะคะ จริงๆ ไม่ต้องไปแย่งใครเลยก็ได้เนอะมาที่นี่เลย วันที่เรามาตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะคะ แล้วก็สวนมันก็จะดู เปลี่ยนไปแน่นอนเขาก็จะเหมือนเป็นสวนที่ตั้งใจปลูก มากขึ้นกว่าเมื่อก่อน ไฮไลท์ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นวิวร้านกาแฟแล้วก็มีห้องน้ำ แล้วก็มีทุ่งดอกไม้นะคะ เสียตังค่าเข้า คนละสามสิบ
นี่คือคดี
ก็เท่าที่มาดูช่วงนี้เหมือนดอกไม้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เขาก็เลยบอกว่าให้ต้องเสียตังค์เข้าไปตรงนี้นะคะ
เผชิญมาในช่วงปีนั้น ใช่
อันนี้คือดอก
ถ้าน้องๆรุ่นใหม่หน่อยช่วงสองพันอาจจะแบบ
เวอร์บีนานะคะ ก็อากาศช่วงนี้ก็แบบว่าอุ่นขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะทำให้ดอกไม้อาจจะดูแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยงามเท่าไหร่แล้ว นี่ก็เป็นร้านกาแฟนะคะ ที่อยู่บนม่อน คือถ้าเย็นๆอากาศไม่ร้อนเนี่ยชิลมาก นี่ก็คือหนึ่งในกิจกรรมนะคะ ฟอร์มูล่ามงนั่นเอง เขาก็จะลากเราขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ไถลงมาค่ะ อยู่ทางเข้าม่อนแจ่มเลย แล้วก็ให้เพื่อนๆช้อปปิ้งได้นะคะ และนี่ก็คือม่อนแจ่มนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมาที่แม่ริมนะคะ ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่แนะนำนะคะ ก็ก็ยังมีความสวยตลอดนะคะ ท้องฟ้าโปร่งโล่งสบายค่ะ ตอนนี้นะคะมิวก็ได้มาถึงอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดเชียงใหม่แล้ว ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่เวลาที่มิวมาก็ มีที่เที่ยวเยอะเนาะ แต่ส่วนใหญ่มิวก็จะแบบชอบมาวัดค่ะ ซึ่งแบบวัดเพียบเลย แล้ววัดแรกที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ก็คือวัดโลกโมลีนะคะ ซึ่งเป็นแบบว่าอยู่ตรงประตูเมืองเลยนะคะ ก็เป็นวัดที่ สวยค่ะ แล้วก็ยังมีเจดีย์อยู่นะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่ค่อยเน้นประวัติเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เน้นความสวยงามนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นเจดีย์เก่านะคะ อันนี้ก็ที่ห้อยๆอยู่นี่ก็คือตุงนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็ภาคเหนือเขาก็จะนิยมแบบทำบุญก็ติดตุงไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูแล้วนี่เป็นแบบราศีด้วย น้องที่เห็นอยู่ตรงบันไดเนี้ยนะคะ น่าจะเรียกว่าหม่อมนะคะ หม่อมก็จะเป็นสัตว์ในตำนานแบบหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้คือหอ ระฆังนะคะ ปกติเขาก็จะแบบว่าไว้สั่นระฆังเรียกพระ เอ่อ แบบฉัน ฉัน ฉัน ฉันเพลอ่า ประมาณนี้ วัดที่ไม่อยู่วัดนี้ก็เป็นวัดที่พิเศษมากนะคะ เพราะว่าเป็นวัดที่ เอ่อ เรียกว่าวัดคู่บ้านคู่เมืองนะคะ เวลาที่ส่วนใหญ่คนมาก็จะมากัน นั่นก็คือวัดพระสิงห์นั่นเอง ปะ ซึ่งก็จะอยู่ในคูเมืองแล้วนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ พระศรีสันเพชรหรือว่าหลวงพ่อโตนั่นเองนะคะ ที่เป็นที่สักการะของชาวบ้านที่นี่นะคะ หลังจากไหว้พระประธานแล้วนะคะ เราก็เข้ามาไหว้ข้างหลังนะคะ ซึ่งจะเป็นพระสิงห์ และก็จะเป็นเจดีย์นะคะสำหรับคนเกิดปีมะโรงนั่นเองนะคะ ศิลปะที่นี่นะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าแบบมันแตกต่างใช่ไหมคะ ดูอย่างเช่น เขาเรียกว่าหลังคาก็จะลาดต่ำลงมานะคะ กว่าภาคกลาง และอันนี้ก็คือพระธาตุนะคะสำหรับคนเกิดปีมังกรนั่นเองนะคะ ถ้าใครมานะคะ ก็แนะนำว่าให้เดินรอบนะคะ แล้วก็พระธาตุนี้โอ้นี่ติดทองสังโกอันใหม่นะคะ ครั้งที่แล้วมายังไม่มีสวยงามขนาดนี้ แล้วก็จะมีช้างนะคะ อยู่ด้านละ หนึ่งเชือก อันนี้นะคะก็คือสิ่งที่มิวตั้งใจมานะคะ นี่ก็คือพระพุทธสิหิงค์นะคะ งดงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ เดินครบวัดพระสิงห์เรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวตามไปกันดูนะคะว่ามีวัดหน้าจะเป็นวัดไหนค่ะ ซึ่งเป็นอีกวัดหนึ่งที่โด่งดังเช่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะมิวก็ได้มาอีกหนึ่งวัดนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญมากนะคะ และนั่นก็คือ วัดเจดีย์หลวงนั่นเองนะคะ ก็อยู่กลางใจของที่เชียงใหม่นี่เลยนะคะ ก็ข้างหลังนะคะ จะเป็น เจดีย์หลวงนะคะ ซึ่ง มีการพังทลายลงมาแล้วนะคะว่านานมากๆเลยค่ะ อันนี้เราเข้ามาข้างหน้าตอนนี้ก็มีการเก็บ ตั๋วกับนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วนะคะ แล้วจุดแรกที่เรามาเลยนะคะ ก็คือเสาอินทขิลนะคะ แต่ว่าเสียดายว่าผู้หญิงห้ามเข้านะคะ ก็ไหว้ได้อยู่แต่ข้างนอกนะคะ ซึ่งเสาอินทขิลนี่ก็คือเสาหลักเมือง แล้วต้นที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือยางนานะคะ ซึ่งแบบใหญ่มากๆ โอ้โห พระอุโบสถนะคะ ปิดนะคะ กำลังบูรณะอยู่ค่ะ พระธาตุเจดีย์หลวงนะคะ ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในเมืองเลยนะคะ จะสูงมากค่ะ แล้วก็ มันนานมากค่ะ เกิดการล้มพังตามกาลเวลาเนาะ แล้วก็พระแก้วมรกตนะคะ เคยมาประดิษฐานอยู่ที่นี่ด้วย ตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถมาเดินเวียนรอบได้ เมื่อก่อนขึ้นได้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นไม่ได้แล้ว ไม่ให้ขึ้นเพราะว่า อันตรายค่ะ นี่ก็จะเป็นความเชื่อสมัยนู้นนะคะ ที่เขาจะเอามาช้างล้อม อย่างเช่นที่สุโขทัยก็จะมีวัดช้างลอก ช้างล้อมอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ตอนเย็นๆก็แนะนำให้มาเที่ยวตลาด อย่างเช่นวันเสาร์ก็คือมาที่ตลาดวัวลายนะคะ แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็ไปที่ประตูท่าเมือง ก็จะมีทั้งของกิน แล้วก็ของที่แบบว่าเป็น ของประดับตกแต่ง อะไรมีหมดนะคะ โดยเฉพาะแบบของเหนือเหนือ อาร์ตอาร์ตน่ารักน่ารัก เป็นแบบเครื่องไม้เครื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะนะคะ ที่ถนนวัวลายนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบมีพวกร้านทำเครื่องเงินเยอะแยะเลย